มาซ่อมทีวียี่ห้อ LG นะครับเพื่อนๆมีไฟแดงไฟเขียว มันมีไฟเขียวขึ้นมาแล้วแดงแล้วมันก็ดับไปนะครับ ก็แดงค้างอยู่งั้นนะ protect อยู่งั้นแหละโอเคนะ LG นะครับ มาดูรุ่นนะ นะครับรุ่นนะครับเป็นเนี่ยครับ สามสิบสอง P C ห้า R V หนึ่ง นะครับ LG เนี่ยนะ นะครับนะโอเคนะครับ ผลิตตั้งแต่ปีไหนเนี่ยปี สองห้าห้าศูนย์เนี่ย อู้นานเหมือนกันนะเนี่ย นานเหมือนกันนะ โอ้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 ทำไมฝุ่นเยอะอย่างงี้ ท่านท่านแห้งโทษทัดกระได เอ่อ นี่เนี่ยมีซีแตกนะเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาซีตัวที่แตกนี่ออกก่อนนะนี่ดูตัวนี้ด้วยมันเสื่อมเปล่าไม่รู้นะแต่มองด้วยสายตานะครับเห็นแล้วซีแตกสองตัวนะเพื่อนนะ แตกเป็นอย่างนี้นะครับ เออเนี่ย ตูนผู้วูเลยเหมือนเหมือนลังเอเลี่ยนน่ะลังเอเลี่ยนน่ะเพื่อนไปดูเอเลี่ยนสี่มันจะเป็นอย่างนี้แหละก่อนที่มันจะปุ๊ออกมาเนี่ยปุ๊ออกมามันจะเป็นแบบนี้เลยเอเลี่ยนสี่นะเพื่อนนะ อ่าที่วิกลี่วิกลี่พายปืนไปนะ ให้ดูนะฉากนั้นแหละ <laughs> อ่ะนะ ผมจำได้หนังเรื่องนี้ อะไรอีกอะมีซีบวมอยู่แถวๆนี้อีกนะ พูดถึงนะ เออด้านนี้ด้านนี้สวยอยู่นะครับด้านนี้สวยอยู่สวยงามมากนะครับ แต่ตรงนั้นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปโรซีก่อนนะ สองตัวอยู่นั่นแต่ตัวตัวนี้ก็ไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่นักนะครับนี่ เออ มันมันถอดหมวกแล้วนะเพื่อนเพื่อนเห็นไหม ถอดหมวกแล้วก็แต่ไป <laughs> อู้บ้าไป ทึบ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 โบลักสีดำ โอ้ไม่พอได้มาเปิดวูวูวอวอยู่ทั้งหมดนี้ไป เอฟ คิว พี เก้า เอ็น อ่า F เอฟ คิว พี เอฟ เก้า เอ็น สองห้าสี่ เก้า แอมป์ สองร้อยห้าสิบโวลต์ดูด้วย <laughs> มันพังละเครื่องนี้ โอ้แล้วก็มาดูกันนะครับเพื่อนๆโอ้ทำไมมันมโหฬารเยอะ ผู้ใดมาอีกว่ามัน โอ้ย โอเคนะครับเนี่ยพอดีมีเพื่อนมานะครับ <laughs> คุยกันกับเพื่อนก็หยุดกล้องไว้ แล้วงานนี้ก็ได้โอเคนะครับเตาที่เห็นนะครับเพื่อนๆครับ แนมดูด้วยสายตานะครับเพื่อนๆ แนมดูว่าสันมองดูนะครับนะ <laughs> ที่เห็น เห็นเป็นซีบวมเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนซีหนึ่งตัวสองตัวตรวจสอบดูตัวนี้ด้วยโอ้ยมันจะต้องพังแน่ๆเลยนี่เห็นมันตูนผู้วู่อยู่นะครับ เออถ้ามันไม่ไม่เสียไม่เป็นไรนะเผื่อมันร้อนนะครับตรงนี้ตอนนี้มันร้อนอยู่นะครับนะร้อนอยู่ตรงนี้เนี่ย นะครับเผื่อมันก็เกิดเป็นความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ร้อนอยู่นะครับอ้าวมันร้อนมาจากไหนบ้างมันเป็นอย่างงี้ พอ อ่ะมันมันตั้งขึ้นไม่ได้เนาะ ตัวนี้นะครับ อ่ะดูดู ตัวนี้มันจะร้อนได้อย่างไรได้บ้างความร้อนจากไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ เนี่ยครับความร้อนมันสะสมและทีนี้ความร้อนเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสังเกตว่ามันจะร้อนความร้อนมันจะลอยสูงขึ้นใช่ไหมพอมันลอยสูงขึ้นนะครับความร้อนมันจะลอยสูงไงความเย็นมันอยู่ต่ำไงความร้อนลอยสูงขึ้น ก็มาผ่านซีร้อนได้เหมือนกัน <laughs> ขักไรอันนี้ทฤษฎีทฤษฎีของผมเอง ผมพูดเมื่อกี้นี่แหละ โอเคนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนซีก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่กันฟังต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเป่าฝุ่นก่อนด้วย แล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆฝุ่นจะเยอะๆหน่อยนะครับแบบนี้ก็ปัดๆออกหน่อยนะครับเพื่อนๆครับตัวนี้มองด้วยสายตาแล้วเห็นเป็นซีบวมน่าจะเปลี่ยนซีนะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้นี่ตัวเดิม โอ้นะครับนะตูนเพ้อๆเลยนะครับนะ คักไร ก่อนที่จะมาเป็นทีวีให้เราได้ดูได้ชมกันแต่ละเครื่องเนี่ยเขาก็ออกแบบมาได้สุดยอดมากนะครับ วิศวกรนี่นะ แล้วทีนี้มาเจอวิศวเกินเข้าไป <laughs> มากมายเลย ดี ไอ วาย กันสนั่นสะเนืองนะครับวิศวเกินของเรา สุดยอดจริงๆนะครับ อืมก็ออกแบบมาดีมากนะครับเปลี่ยนซีแล้วก็เปลี่ยนนะเพื่อนๆครับ ทีนี้ อุ้ยมันมีมีซีแตกป่ะพี่น้องมีซีแตกมองไปมันมีซีแตกนะนี่นี่เนี่ย นะครับ เห็นไหม เออนี่เนาะนี่ซีตัวนี้แตกอยู่นะครับ <laughs> สุดยอดเลยว่ามองเห็นพอดีนี่ครับพอดีกำลังจะจมให้เพื่อนๆฟังนะครับ พอดีมันเห็นเป็นซีแตกนะ ครับ <laughs> นะครับโอ้มีซีแตกด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็น สองสองหนึ่งนะครับ เอ่อหนึ่ง เค วี น่าจะใช่นะ โอ้นะครับ ตำแหน่งนี้แตกนะครับ ตำแหน่ง ซี แปดศูนย์สี่ นี่ครับ โอ้แตกด้วยนะครับ พอดีมองไปเห็นพอดีนะ เดี๋ยวขยายดูหน่อย เห็นไหมครับเพื่อนปาร์ตซีแตกนะครับ โอ้ตัว โอ้โหนะครับสุดยอดมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้เดี๋ยวมองดู มีอะไรอีก C ตัวนี้ผมมาบอกมาวัดค่าแล้วนะมันมันได้อยู่นะครับ C มันน่าจะร้อนเฉยๆเนาะ C ตัวนี้นะครับ มันได้อยู่ C พวกนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเลยไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะ ก็เปลี่ยน C ไปแล้วก็มี C ตัวนี้ที่แตกอยู่เดี๋ยวก็คงจะต้องเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็จะลองเครื่องนะครับ ก็ทำมาอลังการมากในแผ่นใหญ่ ราวกิโลหนึ่งเลยนะน้ำหนักเนาะ โอเคนะครับ เอาดำเนินการก่อนเดี๋ยวหา C ตัวนี้มาใส่ก่อน ผมก็เห็นเขาออกแบบมาก็ดีนะเพื่อนๆ <laughs> คักไหลวะเดี๋ยวนี้แล้วสายเสนีก็ดีดีเนี่ยอย่าลืมไอ้ถ้าตัวนี้มันไม่สะอาดก็อย่าลืมเอา นี่เนี่ย ยางลบๆนี่เด้อนี่ สายไฟดินี่พี่น้องสายไฟ โอ้โห ล็อกให้ข่อยวะนะ โอ้ยหวาดบสมบูรณ์เดี๋ยวต้องเอาใส่ใหม่นะครับ เอาใส่ใหม่อยู่สายเส้นนี้ก็โอ้ดีดี โอ้ย ล็อกกลับหลดได้ยังนี่ แต่ตอนนี้จะทดสอบก่อนนะครับก็เลย ยังไม่ต้องไปหมุนน็อตอะไรให้มันแน่นนักหนาหรอกนะครับ นี่สายพวกนี้ มีน็อตมีอะไรอยู่นี่ก็ยังไม่หมุนก็ได้ ใส่เข้าไปก่อนว่าแต่ไป ลองซะก่อนว่าเถอะไปเออ วันแล้วก็จังค่อยอันนี้ก็ได้ดอก โอ้ยไผมาเนาะ หมูก็มาหลายแท้มือนี่ เอ้าเพื่อนมาอีก โอ้ย เอาลองก่อนพอดีเพื่อนเอาส้มแบ่มาให้นะ ส้มแบ่ด้วยพี่น้องเคยกินอยู่ว่าส้มแบ่ <laughs> ไม่เพิ่งกินส้มแบ่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กครับ ไม่เป็นไง เสียบแล้วเนี่ย มีไฟเขียวขึ้นมาตรงนี้ เออถ้ามันเป็นไฟเขียวขึ้นมาตรงนี้มันน่าส่วนมากแล้วมันจะได้แล้วนะ เดี๋ยวต้องไปดูหน้าจอมันก่อนนะครับ หน้าจอมันก็ขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆเลย เนี่ยเนี่ย หน้าจอมันขึ้นมาแล้ว ต้องเอาสัญญาณมาใส่เข้าไปสักหน่อย โอ้มีเสียงมีเสียงแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวดู เออมีภาพมีภาพ ก็มีภาพขึ้นมาเนาะ โอเคโอเค อ่ะเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็ แอล จี ตัวนี้ก็เสร็จแล้ว แต่ว่าเปิดมาที่ไรมีแต่โฆษณาเนี่ยเนี่ยอืมอ่ะว่ากันไปนะครับ ไม่เป็นงานล่ะ ซีบวมก็เปลี่ยนแล้วซีแตกก็เปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็ปัดปัดฝุ่นหน่อยนึงก็โอเคแล้วนะครับ โอ้สร้างมาก็หลายปีเนาะโทรทัศน์เครื่องนี้เนาะตั้งแต่ปีห้าศูนย์ตัวนี้มันปีหกสองนะครับ หกสองก็พฤศจิกาแล้วเนี่ย
แต่ก่อนสมัยวัยรุ่นเป็นคนที่ตากแดดบ่อยมากแล้วก็ไม่ดูแลตัวเองเลยอะค่ะ
โอ้ไม่ใช่ธรรมดาเว้ย สิบ สองปีใช่ไหม โอ้โหแบบคักนะพี่น้องเลย
ทำให้เราอะหน้าหมองคล้ำคิ้วฝ้ากระก่อนวัยสีผิวก็ไม่เรียบเนียนค่ะผิวแห้งกร้านไม่อิ่ม
โอเคนะครับ ช่างวิเรื่องตาต้องจากไปนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ ผมสิมาแกะสมแบ่ให้พี่น้องเบิ่งสมแบ่ สมแบ่นี่เวลา เวลา ที่เฮาแกะออกมานี่มันได้รุ่นตัวคือจังเด็กน้อยเขาจะเอาไปซื้อไข่เซอร์ไพรส์เห็นป่ะ นี่ก็คือกันสมแบ่ก็คือกันเห็นป่ะห่อมันสีส้มใหญ่ๆเนี่ย แต่ว่าแต่ว่าการห่อนี่ว่าแม่นเอาตีนห่อได้นี่นี่มาเอาพื้นที่จริงแล้วมันต้องห่องามกว่านี้ครับสมแบ่นี่ <laughs> เบิ่งแหน่เบิ่งมันห่อโอ้ย เบิ่งนะครับเด้อ ต้องมีใบตองห่อครับคันบ่มีใบตองห่อมันสิเละครับว่า นี่ครับ นี่ บู อุ้ย เห็นไหมครับเขาก็สิได้รุ่นครับหนึ่ง สอง สาม เห็นบ่ครับออกมานี่สมแบ่พี่น้อง <laughs> ต่อจากนั้นอุปกรณ์การกินก็มีข้าวเหนียวกับเอ่อมีบักพริกใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ผู้เฒ่ารุ่นสมแบ่ ห่อสม อ่าแต่ว่าเด็กหน่อยรุ่นไข่เซอร์ไพรส์โอเคนะครับมาเด้อ กินข้าวกับอันสมแบ่นะครับนะ โอเคครับซ้ำนี่ก็อิ่มแล้ว กินหลายๆมันเบิด ทรัพยากรโลก <laughs> กินแล้วก็ขี้ออกคือเก่านั่นล่ะเพราะฉะนั้นแล้วครับ เพื่อเป็นการประหยัดและก็กินให้หน่อยลงก็คือกินแล้วอย่าขี้นะครับ <laughs> เห็นบ่พวกเขาเจ้าพี่ๆนะกินแล้วบ่ขี้ได้พวกนั้น เออโอเคละ สวัสดีครับผมยวนทวนสมบูรณ์สวัสดี